รับซื้อเหรียญ 2 บาท รัชกาลที่ 9 ปี พ.ศ. 2550 สีเงินแบบนี้ ใครมีผมรับซื้อไม่อั้นนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและใหม่นะครับ FC ครับ คลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญ 2 บาท รัชกาลที่ 9 สีเงินนะครับ ปีนะครับ 2550 นะครับ แบบที่เห็นอยู่ในนะครับ คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ FC ครับ ที่เห็นนี้ทั้งหมดคือเหรียญ 2 บาทนะครับ สีเงินปี 50 นะครับ FC นะครับ ถ้า FC นะครับ ดูดีๆนะครับ บนเหรียญจะมีเหมือนนะครับ มีคราบนะครับ สีเมจิกนะครับ ติดอยู่นะครับ ที่ยังอยู่บนเหรียญนะครับ เป็นร่องรอยของการนะครับ เขียนตัวเลขนะครับ เขียนตัวเลขเลข 2 บนเหรียญครับ FC เนื่องจากว่านะครับ เหรียญนี้นะครับออกมาใช้ตอนนั้นนะครับ ขนาดเหรียญตอนที่ผมให้ข้อมูลกับ FC ไปว่านะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่ใช้เหรียญนี้นะครับในระบบจริงๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเข้าใจว่าเหรียญนี้คือเหรียญบาทหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่ามีขนาดนะครับใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ FC ก็เลยนะครับทำให้เหรียญ 2 บาทในรูปแบบของสีเงินเนี่ยยุติการผลิตไปนะครับ FC ครับ ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับมีการนะครับมีแผนหรือมีโครงการว่าจะผลิตนะครับ 200 กว่าล้านเหรียญตามที่ในหนังสือคู่มือระบุไว้ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราผลิตไม่ถึง FC ครับผม เมื่อนะครับเมื่อการผลิตนะครับมีจำนวนไม่มากนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมนั่นเอง ใครมีนะครับสภาพนะครับจะแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยผมรับซื้อนะครับ FC เหรียญละ 5 บาทครับ FC ใครมีนะครับผมรับซื้อนะครับ เหรียญละ 5 บาทครับผม FC ครับก็ คลิปนี้นะครับถ้า FC ฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็ทักเข้ามานะครับ คุยกันนะครับ ทางช่องทาง ID Line ได้นะครับ FC ครับผมนี่แหละครับผมเป็นเหรียญ 2 บาทนะครับ ปี 50 นะครับสีเงินนะครับ ไม่ต้องแปลกครับ FC ครับนำเหรียญ 2 บาทนะครับ มาแลกเงิน 5 บาทกับผมนะครับ มีมากแลกเงินได้มากครับ FC สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ